Butterfly, butterfly, where you gonna go tonight? Wish I was just like you, maybe then you'd take me high. Away from it all again, away from my troubles and my sins.
มีทุกอย่างอะข่าตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดเนี่ย ถ้าไม่ไม่งั้นต้องซื้อทุกอย่าง
อืม ครับอันนี้ใครใครใครได้ที่สวนหลังนี้ไปนี่ถือว่า
อืม ดูพริกฉันสิ อวดอวดพริก
งาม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 มาก
อวดพริก
ครับ
I'm, I'm trying to find myself, and I just wanna make you proud, but
สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมที่สวนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองอยู่นะครับต้องการอยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วก็สวนไปด้วยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมกับสวนมะม่วงนะครับแล้วก็เรามีบ้านแถมให้ด้วยนะครับแถมในเรื่องของการเดินทางต่างๆเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตเนี่ยหน้าบ้านเราจะได้ติดกับถนนคอนกรีตกว้างอยู่ราวประมาณแปดสิบเมตรครับว่าแล้วเราเข้าไปด้านในกันเลยนะครับผม ในที่ดินสวนของเรานะครับอันเนี้ยเราจะมีในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับรังวัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วก็แนวรั้วจะมีโดยรอบเลยนะครับแล้วก็ปากทางเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสองฝั่งนะครับเขาก็จะมีสวนมะม่วงอยู่ทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยอันนี้จะเป็นมะม่วงนะครับที่ตัดต่อตอนะครับขึ้นมาจากตอของมะม่วงป่านะครับแล้วเขาก็จะมีมะม่วงปลูกอยู่ในเนี่ยประมาณราวๆสามสายพันธุ์เป็นหลักๆนะครับผมและในส่วนของทางด้านฝั่งเข้ามานะครับอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายครับอันเนี้ยก็จะมีต้นมะม่วงใหม่ที่เขากำลังจะเสริมขึ้นมาซึ่งต้นเล็กๆที่เห็นอยู่เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นต้นมะม่วงป่านะครับเขาก็รอให้โตก่อนแล้วพอโตเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะตัดต้นนะครับออกแล้วก็มาต่อตอใหม่นะครับก็จะใส่สายพันธุ์อะไรลงไปก็ได้เพราะว่าตอของมะม่วงป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็อึดอดทนมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เข้ามานะครับตรงปากทางของเราเนี่ยครับก็จะเจอที่สวนนะครับตั้งแต่ปากทางเข้ามาจนถึงด้านด้านท้ายแปลงเลยนะครับแต่ว่า คนที่จะสามารถพูดแปลงนี้ได้ดีมากที่สุดเนี่ยผมคงจะต้องขอให้ทางด้านเจ้าของที่เป็นคนพูดเองเลยดีกว่านะครับ ป้าสุไลสวัสดีครับผมสวัสดีเหมือนเตรียมกันมาเลยครับ
จ้ะ
แต่ว่าเดี๋ยวหลักๆเลยเนี่ยผมอยากจะ ให้ช่วยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของที่สวนเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยคืออยากจะมีสวนแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาดูแลกันยังไงในเรื่องของขั้นตอนต่างๆวันนี้ไหนๆก็อยู่กับเจ้าของและอยากให้แนะนำตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าสวนมะม่วงอย่างเงี้ยครับเวลาที่ดูแลเวลาที่ปลูกหรือว่าเก็บผลผลิตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างและในเนี้ยมีสายพันธุ์อะไรบ้าง
อืม อืม อืม
ครับ
เนี่ยต้นแรกนี่ก็เพชรบาลาด
เพชรบ้านลาดใช่ไหมครับ
นี่อันนี้เพชรบาลาดแต่ว่าติดตาไว้นะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็น มหาชนกคนละแทบกันนะอันเพชรอันนี้มหาชนก
อ่า เดี๋ยวอันนี้คือต้นเดียวกันแต่ว่าติด
ใช่ ติด
สองสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ที่บอกว่าติดเนี่ยหมายความว่า
ติดตาไว้
ต้นต้นตอมาเนี่ยเป็นมะม่วงป่า
ใช่
อืมแล้วสาเหตุที่เลือกต้นมะม่วงป่าครับอยากได้จากป่าของชาวเกษตรกรแข็งแรง
อืมใช่ แข็งแรงแข็งแรงมากรากมันหากินเก่ง
ครับ
จ้ะ
อืม
เออเนี่ยเราติดอะทีแรกมันอันนี้มันก็เป็นเพชรแต่เราเราเพชรอะมันมันแต่ว่ามันทำยากหน่อยพอโตแล้วมันร่วงเก่ง
ครับ ครับ ครับ
เลยเอาอันนี้มาติดมหาชนก
มหาชนกมาเสริมอืมครับผม
หอมมากเนี่ยอร่อย นี่ไอเนี้ย ติดดกมากปีที่แล้วก็ได้เยอะ
อืมมหาชนกนะครับ
อืม อ่าอันนี้โชคอนันต์
แล้ว โชคอนันต์โอเค
อ่าโชคอนันต์นี่มันเป็นมะม่วงยำ
แล้วก็ ครับ
อ่าแล้วก็เราว่ามันไม่ค่อยจะทันเข้าราคามันดีเป็นหน้าหน้า
อืม
ก็เลยปลูกมะม่วงเนี่ย เนี่ยแซม
อ๋อครับผม
เอาไว้ที่ตาเอาเอามะม่วงมัน
อื่นมาเสริมอีกครับผม
อืมเอามะม่วงมันเติม
แต่ว่าหลักๆแล้วในสวนเนี่ยก็คือว่าเดิมทีเนี่ยจะมีโชคอนันต์ซะเยอะใช่ไหมครับ
อืม ใช่เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรนี่
ครับ
เมื่อก่อนมันไม่มีให้เลือกเยอะหรอก
ครับ
อันนี้ไอ้นี่นะกิมหงแล้วก็ติดเขี้ยวไว้ซ่องกิ่ง <laughs> แอบืติดไว้แล้ว
อ ม อ๋ออันนี้คือวิธีการติดตาที่ว่าทำพันเทปเอาไว้แล้วเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้อีกสายพันธุ์หนึ่งโผล่มาด้วย
อ่าใช่ ใช่ อย่างเนี้ยเขาเรียกฝากท้อง
ฝากท้องก็ภาษาชาวบ้าน
<laughs> ใช่
แล้วแล้วที่เขาพูดกันว่าทำสาวเนี่ยคืออะไรครับ
ทำเจ้าอันเนี้ยที่ตัดเนี้ยที่ตัดให้เล็กลงเนี้ยเมื่อก่อนมันใหญ่มาก
อ๋อ
เราตัดเราตัด
ก็คือว่ามะม่วงเนี่ยเวลาที่โตเนี่ยเขาจะโตไปเรื่อยๆจนสูงท่วมบ้านเราเนาะประมาณนั้นแล้วพอเสร็จปุ๊บเวลาเก็บเก็บยาก
อ่า ใช่มันไม่ไหว ใช่
เราก็เลยใช้วิธีการทำสาวก็คือตัดให้เขาเตี้ยลงมาแล้วก็เพื่อเก็บผลผลิตง่าย
ใช่ เตี้ยงมาใช่
แล้วเวลาเก็บผลผลิตอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยใครเป็นคนเข้ามาเก็บยังไงหรือว่าเราต้องเก็บเองแล้วไปส่งตลาดครับ
ถ้ามีน้อยๆอย่างเงี้ยพ่อค้าเข้ามาแย่งกันเลยมาเก็บในไร่เลย
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราแล้วของเราก็คือว่าเรารู้ความลับของต้นมะม่วงใช้ต้นตอของมะม่วงป่าเอามาปลูก
ใช่ ใช่ เนี่ยเนี่ยลงไว้เนี่ยลงไว้เป็นร้อยเลยเนี่ยเนี่ยแล้วกำลังแล้วลงที่ด้วยนะเนี่ย
อืม ครับ
<laughs> ความงก
ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่กำลังจะเดินไปชมทั้งหมดเนี่ยมัน ประมาณกี่ครับ
ไอ
ครับ
โชคอนันต์นักกว่าสองร้อยแล้วที่ปลูกแซมไปนี่อีกโอ้โหปลูกปลูกแซมนี้ซึ่งมันสองร้อยอยู่แล้วนะอ้อนเนาะเต็มหมดเลยทั้งดงเนี้ยปลูกแซมืไว้
อืม ครับ อ ม ก็เฉพาะโชคอนันต์ธรรมดาเนี่ยก็คือประมาณราวๆสองร้อยต้นเนี่ยได้อยู่แล้ว
อืม สองร้อยใช่
แล้วก็จะมีเสริมๆที่บอกมาเมื่อกี้พวกกิมหยงพวกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่ากิมหงอ่า
อ๋อ กิมหงเนาะ
กิมหง
ครับ
กิมหงที่ลูกละโหลอะที่ปีที่แล้วที่ที่เอามาให้กินอ่า
อ๋อ ลูกใหญ่ ทีนี้ถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะ
นี่ต้นหนึ่ง
อย่างเงี้ยในเมื่อเรารู้ความลับแล้วว่าเราใช้ต้นตอของมะม่วงป่า แล้วก็มีการติดติดติดตาได้ ถ้าเกิดเราอยากได้สายพันธุ์อื่นๆเราก็เอามาติดตาเสริมได้เลย
ติดได้เลย ติดได้เลย
โอ้
อ่าอ่านะนี่ไงเห็นไหมออกลูกในป่า
ครับ อ๋อโอเคโอ้ถือว่าธรรมชาติดีมากเลยนะ
<laughs>
เพราะว่าในนี้ในนี้ก็จะมีพวกไก่ซึ่งไก่เนี่ยเป็นไก่ที่เราเลี้ยงแล้วเราก็เลี้ยงแบบปล่อยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ปล่อยนะมันฟักในเนี้ย
แล้วพอถึงเวลาเขาก็ไปไข่แล้วก็ออกลูกแล้วก็มาวิ่งกันในสวน
ในนี้แหละ
ว้าวถือว่าดูดีนะ
อ่าเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ยเพราะเขาปลูกไว้เป็นร่องเป็นไอ้นี้
ครับ อ่าอันนี้ก็เราก็จะปลูกเป็นแถวๆแล้วก็จะไปถึงตรงแนวที่มีแนวรั้วที่เห็นเนาะ
เนี่ย ใช่อืม นี่น้ำสีทอง
ครับ
นี่น้ำสีทอง
อ๋อ
จริงๆแล้วมันเยอะนะน้องชายมันอืมน้องชายมันตัด
เยอะอืม ทั้งหมดเนี่ยที่เราปลูกมะม่วงเอาไว้เนี่ยพื้นที่อยู่ราวๆประมาณกี่ไร่ครับที่มีมะม่วง
อืมน่าจะห้าไร่แหละ
น่าจะห้าไร่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเป็นเป็นบ้านน้อยเดียวเอง
อืม
อืม
ครับแล้วเราก็จะมีสวนมะม่วงคือส่วนหนึ่งแล้วก็มีส่วนของตัวบ้านที่อาศัยอยู่ในสวนนี้
ตรงนู้น อืม ใช่ ใช่ใช่
เราก็จะมีปลูกพวกต้นไม้อื่นๆแซมใช่ไหมครับ
เนี่ยเนี่ย สีทอง
ครับอืม
นี่ก็น้ำสีทอง
พวกปีละครับ
มะม่วงเนี้ยปลูกเนาะกว่าสามสิบปี
อืมสามสิบปี
สามสิบปี
ครับแต่ว่ายังสามารถให้ผลผลิตได้เรื่อยๆครับ
ได้เรื่อยๆเราทำให้มันเป็นเจ้าเพราะทีแรกมันต้นใหญ่นี่ตัดออกไงตัดตอนให้มันสวยอ่าแล้วก็จะแซมใหม่
ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดว่า คนใหม่ครับที่เขาอยากจะมาได้เป็นเจ้าของแปลงสวนเนี่ยแต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องของการเกษตรเลยเนี่ยเขาจะสามารถที่จะเป็นเจ้าของที่แปลงนี้แล้วก็สามารถที่จะทำต่อได้ไหมครับ
ก็น่าได้นะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ
ครับ
ก็ได้กินแต่ว่าถ้าถ้ามีประสบการณ์ถ้ามีประสบการณ์ก็ก็ก็จะได้เยอะ
ครับ ก็จะได้เยอะก็จะดีหน่อยเพราะว่ามันแค่ดูแลเหมือนกับว่าแต่งสาวไม่ให้เขา
อืมก็ได้เยอะอ่า ใช่ ใช่เนี่ยมันแน่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตัดอีก
แก่สูงขึ้นไป อืม
ตัดเราได้เงินด้วยนะ
ครับ
ที่ตัดเนี้ยได้เงินด้วยนะ
เอาไปได้เงินได้ยังไงครับ
ตันละเจ็ดร้อยห้าสิบ
หมายถึงขายไม้ อ๋อโอเคก็คือเราทำสาวทำให้ได้ลูกดกแล้วก็เก็บง่าย
อืม อืม ใช่ใช่
แล้วก็เอาไม้เนี่ยไปขายได้ด้วย
ใช่ดูปลูกใหม่ดิ <laughs> อ่า
โอ้ ถือถือถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าคนลงทุนแค่ไม่กี่บาทไม่ต้องรอระยะเวลานานๆมาถึงปุ๊บเนี่ยเป็นเจ้าของสวนแล้วก็สามารถที่จะเริ่มมีรายได้ได้เลยประมาณนั้น
ใช่ อืมใช่ไม่เนี่ยมันมันคือมันลงทุนอันนี้แล้วเรามาติดตามมันแก่ไงมันติดยาก
ครับ ครับ อืม
ถ้าอย่างเงี้ยครั้งเดียวก็ติด
ครับ
ก็ติดตาได้ละ
อ๋อ อันนี้ก็คือตัวที่เสริมมาใหม่เป็นมะม่วงป่า
อืม
แล้วเดี๋ยวพอโตมาปุ๊บก็เริ่มติดตาเลย
อืม
ใช่
อืม
ครับ
ติดตาลำต้นเท่าอันนู้นน่ะน่าจะติดตาได้แล้วเนี่ย
เครื่องน้อย อ่าเนาะเนาะต้นที่ใหญ่กับ
น่ะต้นนั้นน่ะ
อ
เพื่อนนะ
เท่านี้
ื
อืม
มครับ โอ้ถ้าอย่างนั้น
ใกล้เราจะเอาพันธุ์อะไรก็ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวลองให้ที่เขาจะมาเป็นเจ้าของใหม่เนี่ย มาศึกษา มาปรึกษา
อืม
เพราะว่าหลังจากถ้าเกิดว่าขายไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
ได้ อืม
เราก็ค่อยมาขอคำแนะนำจากป้าสุไลเนาะประมาณนั้นครับผม
จ้ะ ได้
โอ้ นี่ผมถือว่าเดินนี่ หลายหลายหลายไร่ประมาณแบบห้าไร่นี่ถือว่าเหนื่อยเลยนะครับ
อืม ห้าไร่หกไร่ทั้งหมดหกไร่ฟ้าเนี่ย
แล้วเวลาเก็บเก็บผลผลิตอย่างเงี้ยครับ
บ้านด้วย
เก็บยังไงครับ
โทษมันง่ายเนี่ยเนี่ยมันพอมันหนักนะพอมันหนักนะมันก็ห้อยมาละหัวเราแหละ
เรา
<laughs> เนี่ยมันเล็กเนี่ยนะ
อืม ครับ
แล้วมันจะโดก
ปีหนึ่งเก็บผลผลิตได้กี่ครั้งครับ
โชคอนันต์นะมันน่าจะได้สองครั้งเนาะ
สองครั้งมันมีอะไรอะไรนะนอกฤดูกับใน
อืม
ครับ
ฤดู
ถ้าเป็นมะม่วงมันเนี่ยครั้งเดียว
ครับผม อ๋อครับผม
อืม อืม
อืม
นี่นี่แต่ง
ครับ
ต้นมันใหญ่แล้วมันจะฉีดยายาก
ครับ ก็เอาง่ายๆว่าสวนเนี่ยคือทำมาจนแบบได้ครบหมดทุกอย่างสำเร็จรูปแล้วพร้อมเก็บเกี่ยว
อืม ใช่
อืมน่าน่าเสียดาย
เนี่ยตัดเนี่ยท่อนท่อนเนี้ยเนี่ยตันละเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม ไปทำเป็นฟืนนะครับ
เป็นฟืน นี่นี่นี่ฉันก็ตัดไปหน่อยนึงเอาให้มันเป็นให้มันเป็นเตี้ย
ครับ ก็ อ่า แปลงเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะจะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หก ไร่ หนึ่งงานกับอีก
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา จะแบ่งเป็นสัดส่วนก็เหมือนกับว่าเราจะแบ่งพื้นที่สำหรับการทำสวนเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก
อ่า
ห้า ไร่นะครับผมเป็นสวนที่อยู่ทางด้านฝั่งด้านหน้าบ้าน
ห้า จ้ะ
แล้วก็ในส่วนของทางด้านฝั่งบ้านเนี่ยก็จะเหลือพื้นที่อีกประมาณ หนึ่ง ไร่กว่าๆซึ่ง หนึ่ง ไร่กว่าเนี่ยก็จะแบ่งเป็นพื้นที่สำหรับตัวบ้านไว้สำหรับอยู่อาศัยพักผ่อนอยู่ในส่วนนี้เราก็จะมีพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้อื่นๆเสริมไปด้วยใช่ไหมครับ
อ่า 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 อ่าใช่
แล้วก็มีพื้นที่สำหรับสวนที่เลี้ยงสัตว์อยู่ด้วย ในบ้านเนี่ยก็จะเลี้ยงสัตว์เอาไว้อยู่ อย่างเช่นพวกไก่ พวกเป็ด
อ่า
พวกห่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาไว้สำหรับการกินไข่
อ่าใช่ ใช่ใช่
โอ้และสำหรับที่ดินผืนนี้นะครับ รูปแปลงเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าครับ ทางด้านฝั่งของด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ จะมีหน้ากว้างติดกับถนนคอนกรีตเนี่ยอยู่ราวประมาณ แปดสิบเก้า เมตรครับ แล้วก็ความลึกเข้าไปทางด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า เมตร ส่วนทางด้านฝั่งขวามือนะครับก็จะมีความลึกเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตรครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ หก ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาครับ แต่ว่าใครที่ชอบแบบลักษณะของสวนเกษตรพอเพียง อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่าในส่วนที่ป้าสุไลแยกส่วนเอาไว้ตรงบริเวณด้านข้างบ้าน
อืม
ที่เนื้อที่ไร่กว่าๆอย่างเงี้ยครับ จะมีปลูกแซมๆเอาไว้ อย่างที่เราเห็นอันนี้คือเป็นต้น
ละมุด
ละมุดใช่ไหมครับละมุด
ละมุด
อันนี้ปลูกเอาไว้เยอะไหมครับ
ประมาณห้าสิบนะจะอยู่ไม่ถึง
อ๋อ ครับ
อืม
อืม แล้วนอกจากละมุดเนี่ยที่ปลูกอยู่ข้างบ้านเนี่ยยังมีอะไรที่ปลูกแซมมาอีกบ้างไหมครับ
มะม่วงเนี่ยติดตาแล้วเนี่ย
ครับอ๋อแต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่แยกออกมาจากโซนนู้นใช่ไหมครับอันนี้จะปลูกแซมๆมา
เนี่ย มะม่วงเนี่ย อ่า ใช่อันนี้เป็น แก้วลืมหลัง
แก้วลืมรังแล้วก็
อ๋อล้วนๆเลยสะเดามันนะ
น้ำดอก อ๋อ สะเดามันนี้ปลูกเอาไว้เยอะไหมครับ
ปลูกไว้สิบต้นมีกอไผ่เนี่ยไผ่นิยมอะไรก็ฉันน่ะลืมชื่อไปอบรมแล้วซื้อมาต้นต้นหนึ่งปลูกรอดด้วยนะอืม
จริง ครับ อืม ส่วนใหญ่แล้วในนี้ป้าสุไลก็จะปลูกแบบผสมผสานเข้าไปเป็นบ้านสวน
ผสมผสานเลยใช่ใช่
อ่าทีนี้
นี่มะกรูด
ผมมองเห็นมะกรูดอันนี้คือเป็นมะกรูดอะไรครับ
มะกรูด มะกรูดตัดใบ
มะกรูดตัดใบขาย
อ่านี่ดูสะก้อนดูเขาปลูกดิที่ยิบเลยนี่ <laughs> เห็นนะ
ซึ่ง ครับ ครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือจะ โอ้โห มะกรูดนี่งามมากเลยนะ
อ่าเนี่ยมะกรูดเนี่ย
ต้นนี้แบบใบดกมากอ่ะ
เนี่ยนี่นี่มันปลูกก่อนที่ที่ที่เราเดินเมื่อกี้ไง
ครับ อ่า
อันนี้ปลูกก่อน
ครับ
อ๋อ
อันนี้จะแบบตัดใบขายโดยเฉพาะ แล้วเวลาที่ตัดใบขายเนี่ย
ใช่
ผมถามนิดนึงว่าเราเก็บให้เขาหรือว่าเขามีคนมาเก็บเองครับ
เข้ามาตัดเอง
เขามาตัดเอง แล้วรายได้จากใบมะกรูดนี่คือยังไงครับ
เที่ยวก็ได้พันกว่าบาทเลยเห็นป่ะใบงี้คนเลย
อ๋อตกเฉลี่ยประมาณเดือนละครั้งได้ไหมครับตัดใบมะกรูด
ไม่ได้ ไม่ได้สามเดือนเนาะ
อ๋อ
ออนเนาะ
สามเดือนมาตัดรอบหนึ่งนะครับอืม
ใช่
ครับ
อืมนี่
ที่เห็นเนี่ยมีมากกว่าสิบต้น
โอ้ยร้อยสิเป็นร้อยสิ
ราวๆกี่ต้น อ๋อ เป็นร้อยเลยเหรอ
เป็นร้อยสิ
โอ้ นี่คือเดินมาแค่ส่วนหนึ่งของในสวนนี้
โธ่ ร้อยสิ
ครับ
ทางเนี้ยร้อยหนึ่งข้างนู้นร้อยหนึ่งสองร้อยแล้วนะปลูกต้องร้อยแล้ว
ถ้า ถ้าเทียบกับตอนเนี้ยเราอยู่ในสวนเนี่ย เราอยู่บริเวณไหนของสวนของบ้านครับ
ตอนนี้ติดตรงนี้ฉันเรียกหลังบ้านแต่ว่ามันติดถนนใหญ่
เรียกหลังบ้านแต่ว่าติดถนนคอนกรีต
<laughs> ติดถนนคอนกรีตแต่ว่าเป็นหลังบ้าน
<laughs> ครับ
อ่าเป็นหลังบ้าน
ใช่ไหมครับ
มีขนุนหนึ่งต้น
อ๋อ
<laughs> อืม
โอ้ ขนุนนี่คือแบบค่อนข้างที่จะลูกแบบดกมากๆเลย
อืม โอ้ยเนาะหลวงใจ
ครับ
อืมเนี่ย
แล้วก็ส่วน ส่วนนี้ก็เป็นหลังบ้าน เดี๋ยวจะออกทางด้านส่วนตัวบ้าน
อ่าเนี่ยหลังบ้านอ่าเนี่ยหลังบ้าน
แล้วก็ในส่วนของเวนด้านใกล้บ้านเนี่ย เราจะมีเป็นพวกคอกสัตว์ด้วยใช่ไหมครับผมก็จะมีไก่
ใช่
มีเป็ด มีห่าน
อ่า
แล้วก็มีบ่อปลา ซึ่งบ่อปลาตอนนี้ยังใช้อยู่ไหมครับ
บ่อบานมีไอ้ไล่อยู่โอ้ยบอกไม่ถูกตอนนั้นซื้อไว้เป็นตัวเล็กๆกระป๋องหนึ่งครึ่งกระป๋องซี่อ่ะ
อ๋อครับ
เนี่ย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 
แล้วก็ใส่ไว้ในบ่อปลา แต่ว่าบ่อปลาลูกนี้ไม่ใช่บ่อขุ่นเนาะ เป็นบ่อก่อขึ้นมาก็จะเหมือนกับเป็นบ่อปูนลอยๆตั้งอยู่บนพื้นดิน
ไม่ บ่อปูน บ่อปูนบ่อปูนอ่าบ่อปูน
ครับ ด้านข้างนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวใช่ไหมครับ
ใช่มีทุกอย่างอะข่าตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดเนี่ยถ้าไม่ไม่งั้นต้องซื้อทุกอย่าง
อืม ดี ครับ อันนี้ใคร
อืม
ใคร ใครได้ที่สวนหลังนี้ไปนี่ถือว่า
นี่ที่เปลี่ยนตาแล้วเนี่ยน้ำดอกไม้เนี่ยตั้งอันนี้ไปนี่น้ำดอกไม้นะทางแถบเนี้ยเมื่อกี้ลืมบอกไป
ครับ อืม
เนี่ยเนี่ยน้ำดอกไม้ที่เปลี่ยนยอดแล้วดูต้นใหญ่นู้นก็ใช่น้ำดอกไม้
ครับ อ๋อ
แต่ต้นเล็กๆขึ้นมาแซมแล้ว
คือเป็นน้ำดอกไม้มันใช่ไหม
น้ำดอกไม้ เบอร์สี่ตรงนี้แต่ทางนู้นน้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อ อืมก็จะปลูก
นี่ก็น้ำดอกไม้สีทอง
ครับ ก็จะปลูกอยู่ประมาณสองสายพันธุ์สำหรับน้ำดอกไม้เนาะ
อืมน้ำดอกไม้สีทองมันจะเป็นน้ำดอกไม้ที่ว่าเสียหายยาก
ครับ
อืม ดูพริกฉันสิ อวดอวดพริก
งามงามงาม งามมาก
อวดพริก
ครับ ทีนี้อย่าง อย่างตัวบ้านนะครับ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยอายุประมาณราวๆสามสิบปี แล้วป้าสุไลก็ตอนหลังก็มีการปรับปรุงไปบ้าง เปลี่ยนหลังคงหลังคา
อ่าเปลี่ยนหลังคาใหม่เป็นแผ่นไอ้นี้
ครับ
แผ่นชิปชิปอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืม
อ่า เมทัลชีทใช่ไหมเป็นหลังส่วนตัวโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นปูน
ใช่ใช่ ไม้
เป็น เป็นไม้
ไม้กระปูน
ไม้กับปูนก็คือไม้เนี่ยจะเป็นตัวหลังคาที่ครอบคลุมเอาไว้
อืม
แล้วก็จะมีปูนเป็นตัวก่อปลูกสร้าง
จ้ะ ใช่
บ้านอายุประมาณ สามสิบ ปีก็ยกให้กับลูกค้าถือว่าเป็นของแถมไปขายตามสภาพประมาณนั้น
อ่า อ่า อ่าอ่า
ในตัวบ้านเนี่ยก็ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของโถงก่อนกว้างๆก่อนเลยเนาะ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้เป็นพื้นที่นอนนอนเล่นข้างนอกประมาณนั้น
อืม อ่า
เราก็จะมีห้องนอนอยู่ข้างในอยู่สองห้อง
อ่า อ่า
มีห้องน้ำสองห้อง
สองห้อง
ใช่ แล้วก็คือเสริมมาใหม่หนึ่งห้องตอนหลังใช่ไหมครับ
ทำทีหลัง
แล้วก็จะมีห้องครัวเพิ่มอีกหนึ่งห้อง
ห้องครัว
โดยที่บ้านหลังนี้นะครับในเรื่องของที่ตั้งทำเลต่างๆเนี่ยถือว่าการเดินทางสะดวกสบายเลยทีเดียว เข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงนะครับเส้น สี่พันสิบหก เนี่ยก็อยู่ราวประมาณเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ และในส่วนของเรื่องโรงพยาบาลจะเป็นโรงพยาบาลของจอมบึงโรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับ จะห่างจากบ้านหลังเนี่ยอยู่ที่ สามกิโลครึ่งครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตลาดจอมบึงเนี่ยเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเนี่ยเราก็สามารถที่จะถึงกับตลาดใหญ่ของจอมบึงได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่มาจากกรุงเทพนะครับ ผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่ด้วยระยะทางนะครับ จาก บ้านสวนหลังนี้ไปจนถึงสายใต้ใหม่ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ ป้าสุไลครับ ทั้งหมดที่เราเดินดูกันมาเนี่ยครับ มีพื้นที่ หก ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา ป้าสุไลขายเท่าไหร่ครับในนี้
สามล้านเก้า
สามล้านเก้าใช่ไหมครับ
อ่าจ้ะ
แล้วคำถามหนึ่งเลยนะครับ
จ้ะ
ต้องขออภัยจริงๆว่า ถ้าเกิดว่าขายไปแล้วเนี่ย ตัวเราเองเนี่ย เราทำไมถึงขาย เพราะว่าเป็นคำถามที่ลูกค้าจะต้องมีคำถามอยู่แล้ว
อืมสุขภาพไม่ดีก็อยากได้เงินทุนตะก้อนหนึ่ง
ก็ ครับ ครับอืม
ก็เลยค่าย
แต่ว่าเราก็มีที่อีกที่หนึ่งที่เราสามารถที่จะไปอยู่ในที่ไร่อีกที่หนึ่งได้
มีอ่ามีเอ้ย จ้ะจ้ะ
ครับผม ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็คงไม่ขายเนาะประมาณนั้น
จ้ะจ้ะ
ก็วันนี้เจ้าของมายืนยันเองนะครับ ที่ขายนี่ก็คือด้วยเหตุจำเป็นจริงๆนะครับ
จ้ะ
และใครที่อยากสนใจจะเข้ามาดูที่เนี่ยก็ให้โทรติดต่อกับทางด้านเบอร์ทีมงานที่ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้
จ้า จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องเจหรือว่าเป็นคุณขวัญก็ได้เนาะ
จ้ะจ้ะได้จ้ะ
ได้ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอบคุณป้าสุไลมาก
จ้ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ดีจ้ะ
บ๊ายบาย
ดีจ้ะ